ชาวกรกฎค่ะดวงความรักประจำวันที่ 21 มีนาคมนะคะ คุณได้เด็กถือดาบกลับหัว เขาได้2คทา วันนี้นะคะอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจนะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้มองโลกในแง่บวกเท่าไหร่นะคะ ก็อยากให้ตัดความคิดด้านลบออกไปนะคะทำใจสบายแล้วก็รับมือกับปัญหานะคะสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ที่อ่อนไหวหรือไม่ก็การที่จะหงุดหงิดง่ายใส่คนรัก แฟนได้2คทาถือว่าเป็นไพ่ดีค่ะ มีอะไรนะคะที่เขาตั้งใจจะทำเนี่ยเขาวางแผนไว้ชัดเจนแล้ว ตัดสินใจชัดเจนนะทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ มีไพ่ Attraction แล้วก็ In Near Future ไม่ต้องห่วงนะคะในเรื่องของความรักอะถ้ามีปัญหาเนี่ยแก้ไขได้แน่นอน เพราะว่าคุณสองคนเนี่ยยังมีใจที่ตรงกันยังมีความปรารถนาในตัวกันและกันนะคะ แล้วก็ปัญหาต่างๆก็จะจบไปนะคะเร็วๆนี้ด้วยนะสำหรับคนโสดสนิทคุณอาจจะไม่ได้มองหาความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าจะมีคนที่จริงใจอยากวางอนาคตร่วมกับคุณเข้ามาในชีวิตค่ะ